สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ เพียงซื้อเข็มขัดหัวล็อกอัตโนมัติ BOG รุ่น B สิบสอง สีเงิน แถมฟรีเข็มขัดหัวเข็ม BOG รุ่น B ศูนย์เจ็ด สีน้ำตาลค่ะ เท่านี้ยังไม่หมดนะคะ ทางร้านแถมฟรีตัวล็อกเข็มขัดให้ด้วยค่ะ รุ่น B ศูนย์เจ็ด ความยาวรวมหัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซน รองรับขนาดเอวถึง สี่สิบสี่ นิ้วเลยค่ะ รุ่น B สิบสอง ความยาวรวมหัว หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เซน รองรับขนาดเอวถึง สี่สิบสาม นิ้ว ทั้งสองรุ่นนี้นะคะ สามารถทำการตัดสั้นด้วยตัวเองได้นะคะ ตามความยาวที่ลูกค้าต้องการค่ะ รุ่น B ศูนย์เจ็ด นะคะ เพียงลูกค้าไขน็อตด้านหลังออกนะคะ ก็จะสามารถนำสายมาตัดสั้นได้เลยค่ะ รุ่น B สิบสอง ค่ะ เพียงลูกค้านะคะ ดึงช่องล็อกนี้ออกค่ะ ก็สามารถตัดสั้นได้เลยนะคะ หัวเข็มขัดค่ะ ผลิตจากวัสดุโลหะอัลลอยนะคะ แข็งแรงทนทาน ไม่เป็นสนิมค่ะ ดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ สายเข็มขัดค่ะ ผลิตจากหนังคุณภาพดีนะคะ โดนน้ำได้แช่น้ำได้ไม่มีกลิ่นอับค่ะ ใช้งานได้นาน ตัดเย็บอย่างประณีตนะคะ ลวดลายชัดเจนค่ะ รุ่น B สิบสอง ค่ะ ช่องล็อกเป็นยางแข็งนะคะ ล็อกแน่นไม่หลุดระหว่างการใส่ค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ดีไซน์โดดเด่นมากๆเลยค่ะ ล็อกแน่นหนามากๆเลยค่ะ วิธีถอดค่ะ รุ่น B สิบสอง ค่ะ ปลดล็อกค่ะ สินค้าของเรามีการรับประกันทุกชิ้นนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทางร้านมีแอดมินคอยให้บริการตลอดค่ะ หากสนใจสามารถทำการกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ พนักงานทางร้านเรายินดีให้บริการนะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดติดตามร้านเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดส่วนลดดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ